สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชริณพร เตอสุภาพ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเก้าห้าเก้า ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอประวัติของเฮนรี่ฟาโยหรืออองรีฟาโยค่ะ ไปรับชมกันเลย
ประวัติ อองรี ฟาโย หรือเฮนรี่ ฟาโย เป็นชาวฝรั่งเศสที่ทำงานด้านวิศวกรเป็นสายอาชีพหลัก เมื่ออายุ สิบเก้า ปี เขาได้เข้าทำงานเป็นวิศวกรให้กับบริษัทเหมืองแร่ ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในฝรั่งเศส สถานะของบริษัทตอนนั้นอยู่ในขั้นเกือบจะล้มละลาย แต่หลังจากที่เขาได้เข้าไปร่วมงานนั้น ทำให้เขาได้มีโอกาสร่วมพัฒนา และแก้ไขปัญหาต่างๆ จนดึงให้บริษัทพ้นจากภาวะล้มละลาย และกลับมาประสบความสำเร็จอย่างสูงในธุรกิจ อีกครั้งภายในเวลาไม่กี่ปี ในส่วนของอองรี ฟาโย ก็ได้รับการชื่นชมและมอบความไว้วางใจให้เขาขึ้นเป็นผู้อำนวยการของบริษัทแห่งนี้ ณ ตอนนั้นเขาต้องดูแลพนักงานถึง หนึ่งพัน คน ซึ่งนับว่าเป็นองค์กรที่มีขนาดใหญ่มากในยุคนั้น ในขณะที่บริหารองค์กรอยู่ เขาได้พัฒนาหลักการทำงาน ตลอดจนหลักการบริหารขึ้นมา และสรุปได้เป็นหลักการ สิบสี่ ประการ เพื่อเป็นทิศทางให้ผู้บริหาร ตลอดจนองค์กรใช้ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติ ในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหก ช่วงสองปีก่อนที่สองปีก่อนที่เขาจะก้าวลงจากตำแหน่งผู้อำนวยการนั้น เขาได้นำหลักการ สิบสี่ ประการนี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือ ทฤษฎี พี โอ ซี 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 และหน้าที่ทางด้านการจัดการ ทฤษฎีนี้มาจากหน้าที่ ห้า ประการที่อองรีฟาโยกำหนดขึ้นสำหรับการบริหารจัดการองค์กรในแต่ละหน้าหน้าที่นั้นก็ต่างมีความสำคัญในตัวเอง ขณะเดียวกันก็มีการเชื่อมโยงและส่งผลในกันและกัน เพื่อให้การทำงานสมบูรณ์และประสบความสำเร็จอีกด้วย โดยรายละเอียดของหน้าที่ทั้ง ห้า ประการนั้นมีดังนี้ P Planning การวางแผน การกำหนดแผนปฏิบัติการหรือวิถีทางที่จะปฏิบัติงานไว้ตั้งแต่ต้นจนจบ ให้ครอบคลุมทุกกระบวนการ เป็นแนวทางที่วางไว้สำหรับการทำงานในอนาคต O Organizing การจัดองค์กร การกำหนดตำแหน่งภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ตลอดจนจำนวนคนให้ครอบคลุมการทำงานของครบทุกกระบวนการรวมถึงการจัดโครงสร้างตำแหน่ง โครงสร้างองค์กร เพื่อจัดลำดับการบริหารและสั่งการด้วย สี่ Commanding การบังคับบัญชาสั่งการ การจัดองค์กรตลอดจนจัดโครงสร้างการทำงานนั้นจะทำให้เราเห็นสายบังคับบัญชาที่ชัดเจน เห็นลำดับความสำคัญ ตลอดจนอำนาจหน้าที่ในการสั่งการ สี่ Coordination Coordination การประสานงาน หมายถึง ภาระหน้าที่ในการเชื่อมโยงงาน ตลอดจนการปฏิบัติการทุกอย่าง รวมไปถึงกำลังคนที่หน่วยในที่หน่วยให้ทำงานเข้ากันให้ได้ กำกับให้มุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน สี่ Controlling Controlling การควบคุม การควบคุมในที่นี้หมายถึง การกำกับตลอดจนการบริหารจัดการทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปตามแผนที่วางไว้ ประคองการดำเนินงานให้เป็นไปตามกรอบที่กำหนด
หลักการบริหารจัดการ อย่างที่ทราบกันไปแล้วว่า อองรี ฟาโย ได้นำเอาประสบการณ์บริหารจัดการของตนเอง มาสร้างเป็นหลักในการบริหารจัดการ สิบสี่ ประการ ที่ก่อให้เกิดความสำเร็จขององค์กร ซึ่งหลักการนี้ยังได้รับการยกย่องและใช้กันมาอย่างจนถึงปัจจุบัน หนึ่ง การแบ่งหน้าที่และการทำงาน สอง อำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบ สาม ระเบียบวินัย สี่ เอกภาพแห่งการบังคับบัญชา มีหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาที่มีประสิทธิภาพ ห้า เอกภาพของทิศทางการดำเนินงาน การทำงานควรมีแผนงานหลักเพียงแผนเดียว หก ผลประโยชน์ส่วนบุคคลเป็นรองกว่าผลประโยชน์ส่วนรวม คุณธรรมเป็นสิ่งที่ควรยึดถือในการทำงาน เจ็ด การให้ผลประโยชน์ตลอดจนค่าตอบแทน แปด สมดุลของการรวมและการกระจายอำนาจ เก้า สายการบังคับบัญชา สิบ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความพร้อมในการทำงาน สิบเอ็ด ความเสมอภาค สิบสอง เสถียรภาพในการทำงาน สิบสาม เสรีภาพในการนำเสนอสิ่งใหม่ และ สิบสี่ ความเข้าใจและการไว้วางใจซึ่งกันและกัน บทสรุป ทฤษฎีของอองรี ฟาโย เป็นแนวคิดการบริหารการหารจัดการเชิงปฏิบัติที่คิดค้นขึ้นเพื่อรองรับการทำงานกับคนหมู่มาก แต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับขนาดองค์กร จำนวนคน และประเภทของธุรกิจด้วยเช่นกัน เพราะหลักการนี้มีความเป็นสากลและที่สามารถปรับใช้ได้กับทุกสายงานและสายอาชีพ